สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนนะจ๊ะเด้อ โอ้ยหัวหน้าลงไปอย่างนั้นลงหัวหน้า ไปหากบหาปลาไหลติ อึ๊บ อาตาแล้ว กบหรือเปล่า กบหรือเปล่าวองกบเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะหนึ่งสองสามอ๊บโอ้ หนึ่งสองสามอ๊บโอ้โอ้ อะไร อะไร เอาเอาจับจับตี นู่นนู่นเข้าไปทางในนู่นไอ้หาไม้คือคือหน่อย
มัน
นู่นอยู่ทางนู้น
อย่าอย่าปล่อยลงนะ
หนูหนูพี่น้องหนูหนูตัวบักไงเลย ใส่ละใส่ละ นี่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 ตาลงมา ตา นี่นี่ลงมาแล้วโอ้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  เออไปแล้วโอ้โอ้ ได้แล้ว โอ้ โอเค
อันนั้นอัน
โอเคโอเค โอ้ไป โอ้ย มันมันเดินมาได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถอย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 ตั้งหลักใหม่ถอยตั้งหลักใหม่ก่อน เอา เอาถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งพี่น้องเอาถ้าเบิ้ง เอา ตาเตรียมพร้อมตาเตรียมพร้อมนะเตรียมพร้อม โอ้ หาไม้คือๆหน่อยวะเว้ย หักเลยหักเลย โอ้ยเนาะ ตาตาได้กับแก้มแล้วพี่น้องตาตาได้กับแก้มแล้ว นี่ เนี่ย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 ฮ่าหน้าฮ่าหน้า โอ้โห โอ้ โอ้เหลือเก็บกบ เก็บกบแปลว่ากบนะคะกบกบกบ เอาลุ่นไปเอาไปลุ่นหากบกันต่อไป เอา แม่นอย่างอีกเนาะเนาะอึบ โอ้ ปาด ปลากกอันหนาๆเลยบัดหานี่พี่น้องเอ้ย โอ้ ยังไม่เจออะไร เราก็ลุ้นกันต่อไปนะคะทุกคนค่ะ ใช่ไหม เออ ลุ้นแบบนี้ละจ้า อ้าว ไม่ยังบักใหญ่เลยนั่น โอ้ โอ้ไม่เอียงเนาะเพิ่นเอามาแช่น้ำไว้หรือเปล่าเอ่ย ไป โอ้ยได้ปลาไหลนะเถิด รุ่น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 ปลาไหล โอ้มดแดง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  เออ โอ้ โอ้ มาหอดพี่เลยเพนนี่หอดพี่เลย เออเอา โอ้ มดแดงกัดมดแดงกัดมดแดงกัด โอ้นี่นี่อะไรนั่นอะไรนั่นเอ้ยตัวใหญ่เด้อเอ้ยตัวใหญ่เด้อโอ้โอ้ตัวใหญ่ตัวน่ะโอ้ นั่นน่ะมันตัวใหญ่น่ะ
อะไรตัวใหญ่
ฮะ ก็งูแน่มันตัวใหญ่จน โอ้ย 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 ทางไผทางมันเด้อค่ะคุณ โอ้ย ไปเด้อไปไปเด้อค่ะเด้อ ทางไผทางมันเด้อจ้ะโอ้ยโอ้ยอือ เออโอ้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยตกใจเบิดพี่น้องเอ้ยโอ้ทางไผทางมันเด้อจ้ะเด้อเด้อโอ้ย โอ้ย ผมไม่รู้ โอ้ยโอ้ยในใจใจสั่นนะพี่น้อง เนี่ยไม่เอากีตาร์ ไม่ต้องเลย มึงไปบอกเขาทำไม ปล่อยเขาไปดิทางใครทางมันดิ อ๋อฮะ โอ้ ให้อื่นไปของอื่นเถอะ ทางใครทางมันไป โอ้บ่มีปลาไหลเลยพี่น้องเอ้ยสิได้ปลาไหลฝากเฮียสาแหน่ก็ฝากบ่ได้เด้ปัญหานี่เฮียสาเอ้ยบ่มีปลาไหลเลยค่ะ บ่ว่าแหวกบ้านนี้ยังบ่มีแม่ค่ะ คน เออ อ่ะ หัวหน้ายางไปละ โอ้ยมดแดงกัด มดแดงเออ หัวหน้าใช้สิคุดหมองว่างทอเลยแหละค่ะพี่น้องค่ะ เนาะเพราะว่า ยามแลงเขามีงานจอบอีกเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวเขาสิไปหาเฮหาเบิ่งงานจอบเด้อปัญหานี่ค่ะเพราะว่านัดเจ้าของเพิ่นไว้ว่าประมาณจักสี่โมงแลง สิไปฮอดค่ะสิไปเฮ็ดงานจอบพี่น้องจังรุ่นเด้อว่างานจอบอันใดเด้อ เนาะหลายท่านก็อาจสิได้เห็นไปแล้วอีกหลายท่านก็อาจสิยังบ่ทันได้เคยแต่ว่าท่านได้ได้เห็นว่าจอบอยู่ไสเนาะอ่ะมื้อนี้ก็ อยู่กับเจ้าแมวยักษ์เจ้าอ่าหัวหน้าจร๊ย เฮาก็ เราคือสิ เปิดทางน้ำไว้เขาเขาเจ้ามาเทลิ้นเทหยังแหละเบิ่งส่งไปแล้วแม่มองฟางถอนะพี่น้องค่ะพุ่นน่ะเก็บงานเรียบร้อยแล้วค่ะด้านข้างพี่เด้ออะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวนะพี่น้องนี่ เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่น ทางพุ่นก็เสร็จแล้วเหลือเหลือรถงานรถไถเหลืออันเคลียร์ดินที่เกินเกินมองนั้นมองนั้นขุดเสร็จแล้วเด้ท่าน นั่นไหมค่ะมองนั้นขุดเสร็จแล้วนู่นมองว่างทอนเด้อค่ะเด้อพุ่น เห็นนะ โอ้ยเดี๋ยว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 ซูมให้ เอฟ ซี เจ็บผึ่งเบิ่งก่อนนั่น นั่นเห็นนะ ขุดแล้วแล้วหนึ่งจุด ที่นี่ เหลือดินนี่ นี่เหลือดินที่ที่ที่เกินมาแต่บางนี้มันสิเล่นค่ะ ก็คือสิอาจจะปั้นขั้นคู่ขึ้นมานี่หรือเปล่าคือแบบอาจจะเคลียร์เคลียร์ตรงนี้หรือเปล่า อันนี้บอกฮู้เด้อค่ะเด้อเนาะแล้วก็มองนั่นบ่ท่านได้บ่ท่านได้ขุด อ่าโอเคนี่พามาเบิ่งกันทำงาน โดย ทั่วทั่วไปของหัวหน้าจร๊ยนะคะทุกคนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและส่งกำลังใจให้เราตลอดมานะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจากใจจริงเนาะเดี๋ยวจะเพิ่งจะมาอัปเดตในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะบ๊ายบาย ฝากช่องน้อยนะคะ สวัสดีค่ะ